เจริญพรสาธุชนผู้ชมทุกท่าน เช้านี้ นึกถึงฝรั่งคนหนึ่งที่เคยมาบวช แล้วก็ดูเหมือนจะมีปัญหากับชีวิตของความเป็นพระซึ่งไม่เกิดความคุ้นเคยมาก่อน เขาก็บ่นว่า ผมไม่เข้าใจทำไมเดินบิณฑบาตต้องถอดรองเท้า ถามว่าทำไมผมเดินไม่ไหวแล้วพรุ่งนี้กูไม่ไป ถามทำไมไม่ไปผมเจ็บตีน บอกไม่ได้เจ็บตีนเขาเรียกว่าเจ็บเท้าท่าน อ๋อผมเจ็บเท้า ผมไม่เข้าใจทำไมต้องเดินถอดรองเท้าด้วย เอาก็พระพุทธเจ้าเนี่ยพระองค์ทรงทราบดี ว่าชีวิตของความเป็นพระเนี่ยต้องเกิดความสมดุลในทั้งด้านจิตใจสมดุลทางด้านร่างกาย พระเป็นกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งที่ไม่ค่อยมีกิจกรรมหนักๆในการออกกำลัง พระพุทธเจ้าก็ดีไซน์ชีวิตรูปแบบของความเป็นพระ ให้เดินบิณฑบาต ออกกำลังอย่างน้อยๆก็ได้ละหนึ่งชั่วโมงไปกลับตอนเช้า และต้องเดินถอดรองเท้าเพื่อให้ก้อนหินมานวดกดจุดสะท้อนฝ่าเท้าให้พระ โอ้ yes ผมเข้าใจผมชอบก้อนหิน ก้อนหินนวดฝ่าเท้าผมผมชอบ แล้วบ่นทำไมแต่ผมไม่ค่อยชอบขวดเบียร์ช้างแตกๆถามว่าทำไมไม่ชอบขวดเบียร์ช้างแตกๆไม่ว่าพวกนี้กดจุดลึกเกินไป วันนี้กูโดนสองรูแล้วเมื่อวานยังหักในยังแคะไม่ออก ก็บอก นึกเล่าเรื่องนี้กี่ทีก็ขำทุกที ว่า เขาไม่ เขาไม่คุ้นเคยกับวิถีชีวิตทางโลกตะวัน โลกของเรา ในซีกโลกโน้นการใส่รองเท้าถือว่าเป็นเรื่องปกติ วันนี้เมื่อเราทราบว่าการปรับสมดุลของชีวิต จะต้องเริ่มต้นจากการสมดุลกาย เพราะกายเป็นจิตเป็นนายกายเป็นบ่าว ลำพังเฉพาะนั่งสมาธิเดินจงกรมอย่างเดียวไม่ได้ท่านร่างกายต้องเกิดความสมดุลเมื่อร่างกายป่วยไข้จะหาจิตที่สงบจากไหนมา วันนี้พระพุทธเจ้าออกแบบชีวิตของความเป็นพระไว้ในวินัยสองร้อยยี่สิบเจ็ดเนี่ยได้สมดุลทุกเรื่อง วันนี้ให้ท่านทั้งหลายไปเหยียบก้อนหินบ้าง แต่ต้องระวังขวดเบียร์ช้างแตกๆไปเหยียบก้อนหินไปเดินเหยียบดินฝึกให้เด็กๆของเราได้สัมผัสกับดิน ไปดูสิลูกคนมีตังคุณหนูคุณน้อง ไม่เคยเหยียบดินเนี่ยป่วยง่าย นะเด็กลูกคนงานเขมรลูกมอญอยู่ตามป่าตามเขาตามไซต์งานก่อสร้างเนี่ยเด็กเหล่านี้เห็นมันทนจะตายไป นะขี้มูกขี้รายยืดยาดขี้มูกไหลเป็นลอดช่องสิงคโปร์ นะออกมา น้ำลายติดเต็มหน้าเต็มตาไม่เห็นมันจะป่วยอะไรมากมาย ความสมดุลของชีวิตบางทีก็ต้องติดดินนี่แหละ เป็นศาสตร์ที่พระพุทธเจ้าทรงใช้ให้พระอยู่กับธรรมชาติ วันนี้ก็ขอฝากไว้ให้ทุกท่านดำเนินชีวิตให้เกิดความสมดุลทางด้านกายทางด้านจิตเพื่อชีวิตของเราจะมีความสมดุลถึงที่สุดคือพระนิพพานในอนาคตไม่ขึ้นไม่ลงไม่ซ้ายสุดขั้วไม่ขวาสุดขั้วอยู่ตรงกลางดีที่สุดมัชฌิมาปฏิปทาเจริญพรธรรมะเช้านี้